ปอ รองเท้าบ้าอะไรราคาเป็นหมื่น ถ้าเมียแกรู้นะ แกตายแน่
แพงนะใบเนี้ย ตั้ง40,000นี่
เออคือ มีน ซื้อมาตอนราคาลดอะค่ะแม่ได้มาแค่10,000เดียวเอง เนาะพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ล
อะไร
มีนล่ะ
ยังไม่กลับอ่ะ แกมีอะไร ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าถามหาเมียแกแบบเนี้ย
พี่เปิ้ลช่วยอะไรหน่อยดิ ผมไม่ซื้อรองเท้ามา พอดีว่า รองเท้ามันแพงไปนิดนึงอะพี่
นิดนึงของแกเนี่ย มันเท่าไหร่
ก็12,000อะ
ปอ รองเท้าบ้าอะไรราคาเป็นหมื่น ถ้าเมียแกรู้นะ แกตายแน่
พี่ก็ไปบอกมีนสิ ผมจะบอกมีนว่าคู่เนี้ยได้มาแค่5,000
มีนมันไม่เชื่อแกหรอก
ก็ใช่ไง มีนไม่เชื่อผมหรอก แต่มีนอะเชื่อพี่แน่ ผมจะบอกมีนว่าพี่ไปซื้อกับผมก็แค่เนี้ย นะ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 พี่ นะพี่เปิ้ล
เออ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ขอบคุณครับเจ๊น่ารักที่สุดเลยอ่ะ แต่ปวดท้องอ่ะ ฝากก่อนนะเจ๊ เดี๋ยวมา
พี่เปิ้ลคะ ปอล่ะ
เข้าห้องน้ำอ่ะ มีนมีอะไรหรือเปล่า
เออ คือ มีนเพิ่งสั่งกระเป๋าในออนไลน์มาแต่มันแพงนิดนึงนะพี่
เท่าไหร่ล่ะ
40,000
เจริญละผัวเมียคู่นี้
ทำไมเหรอพี่ ปอมันสั่งอะไรแพงๆมาเหมือนกันเหรอ
ฮะ เออ เปล่า
เออช่างมันเถอะ แต่ มินจะบอกปอว่ามินได้มาแค่10,000นะ ยังไง พี่เปิ้ลช่วยออกกับมินหน่อยนะนะ
อ๋อ ที่รักกลับมาแล้วเหรอ
เออจ้ะ
อ่ะ กระเป๋าใบใหม่เหรอไม่เคยเห็นมีนถือเลยนี่
เออ ใช่ นี่มีนได้มาราคาเซลล์เลยนะ ราคาเต็มมาตั้ง40,000แน่ แต่มีนได้มาแค่10,000เดียวเอง ใช่ไหมพี่เปิ้ล เนาะราคามันเซลล์เนาะ
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอ่ะ
แล้วนั่นอะไรอะรองเท้าเหรอ
ปอได้ราคาเซลล์มาเหมือนกันอ่ะ มือหนึ่งมัน12,000เลยนะแต่ว่าได้มาแค่5,000เอง ใช่ ถ้ามีนไม่เชื่อมีนถามพี่เปิ้ลได้เลยพี่เปิ้ลพาไปซื้อ
แหมได้ราคาเซลล์ทั้งคู่เลยเนาะ ดีดี
น้อย ไอ้พวกเด็กเลี้ยงแกะ ชอบโกหกกันนักใช่ไหม เดี๋ยวแม่จะสั่งสอนให้จุกเลย อุ๊ยมีนกระเป๋าซื้อมาใหม่แล้วลูกสวยจัง
อ๋อ ใช่ค่ะแม่
แพงนะใบเนี้ย ตั้ง40,000นี่
เออเออคือ มีน ซื้อมาตอนราคาลดอะค่ะแม่ ได้มาแค่10,000เดียวเอง เนาะพี่เปิ้ล
อ้าวปอ ทำไมไม่เก็บรองเท้าไว้ให้ดีอะเอามาไว้ในบ้านแบบเนี้ยของใหม่เลยสิท่า ไหนขอแม่ดูซิ สวยจัง เท่าไหร่เนี่ย
5,000ครับ นี่เซลล์ราคาจาก12,000เลยนะแม่ไม่เชื่อถามพี่เปิ้ลดูได้ครับ
งั้นดีเลยแม่ขอซื้อต่อนะ จะเอาไปให้หลานเพื่อนเป็นของขวัญน่ะ
ไม่ได้
พี่รุดสุด
แม่ครับของมันหายากนะครับแม่มันต้อง pre-order เลยนะครับ
เอา จะยากอะไรล่ะปอก็สั่งใหม่สิ เนี่ยแม่ให้ 7,000 เลยอะ ปอก็ได้กำไรทั้ง 2,000
เอาดิปอกำไรตั้ง2,000เนี่ย
อ๋อ กระเป๋าของมีนเนี่ยแม่ก็ชอบนะแม่ก็อยากได้ของมีนเนี่ยแม่ให้ 12,000 เลย งั้นมีนเอาใบนี้ให้แม่นะแล้วก็มีนเอาเงินของแม่ไปซื้อใหม่ เดี๋ยวแม่โอนให้เลยนะทั้งคู่เอาหมายเลขบัญชีมา
แม่ เลิกแกล้งพวกมันได้แล้วแหละ แม่ดูดิ หน้าหงอยเป็นหมาเลย
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
นั่นสิคะ
ตกลงของที่พวกแกซื้อมาราคาเท่าไหร่ อย่าคิดโกหกเชียวนะ
รองเท้าผมคู่ละ12,000ครับ
ปอ ทำไมใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้ ไหนบอกว่าอยากเก็บเงินไหนบอกว่าอยากมีลูก ทำแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะมีเงินเก็บ
แล้วมีนนะกระเป๋าใบละกี่บาท
คือ 40,000ค่ะแม่
โหมีน ของมีนเยอะกว่าของผมอีกนะกระเป๋าบ้าบออะไรตั้ง40,000ใส่ของก็ไม่ได้ด้วย ใส่มือถือเครื่องเดียวก็เต็มแล้วมั้ง
อ่ะที่ปอล่ะรองเท้าบ้าบออะไรคู่แล้วต้องเป็นหมื่นใส่แล้วมันห่อได้หรือไง
โอ๊ย พอ พอกันทั้งคู่นั่นแหละ
เพิ่งแต่งงานกันแท้ๆก็มานั่งโกหกกันแล้วเหรอ แล้วแบบเนี้ย ชีวิตคู่มันจะไปรอดได้ยังไง
ก็ถ้าผมพูดความจริงไป มีนก็ด่าผมไง
อย่างกับปอจะไม่ว่ามีงั้นแหละ
ทำไมต้องว่ากันด้วย ในเมื่อเป็นของที่แกอยากได้ด้วยกันทั้งคู่
จะอะไรล่ะแม่ ก็รู้ไงว่าตัวเองซื้อของฟุ่มเฟือย ฉันจะบอกอะไรให้นะ ของน่ะมันซื้อได้ ถ้าการซื้อมันไม่ได้ทำให้พวกแกต้องมานั่งเดือดร้อน พวกแกก็ซื้อไปเถอะ แต่ถ้าพวกแกซื้อมาแล้วต้องมานั่งโกหกกันแบบเนี้ย ก็อย่าซื้อ มันเดือดร้อนมาถึงฉันด้วยเนี่ย
มีนขอโทษนะคะพี่เปิ้ล แล้วก็ ขอโทษแม่ด้วยค่ะ
ผมด้วยนะครับขอโทษนะครับ
ชีวิตคู่ที่เริ่มต้นด้วยการโกหก มันจะเป็นชีวิตคู่ที่ดีได้ยังไง เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกแกยังโกหกกัน แล้วถ้าวันหนึ่งมีเรื่องใหญ่ขึ้นมาพวกแกจะทำยังไง
มีนขอโทษนะปอ
ขอโทษเหมือนกันนะมีน
แม่รู้นะ ว่าพวกแกยังอยากได้นั่นได้นี่อยู่ แต่มันก็ธรรมดานะ แต่พวกแกอย่าลืมนะ ว่าตอนเนี้ย พวกแกไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว พวกแกแต่งงานกันแล้วนะ ใช้เงินใช้ทองอ่ะมันต้องระวัง เศรษฐกิจแบบเนี้ย มีเงินเก็บล่ะดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
เออ จบเรื่องสักที แล้วที่หลังไม่ต้องมาขอให้ฉันช่วยอะไรแบบนี้อีกนะ พวกแกก็รู้ว่าฉันโกหกไม่เนียน
จ้าจ้าไม่โกหกแล้วต่อไปจะซื้ออะไรอ่ะจะบอกมีนทุกอย่างเลย
นี่ยังคิดจะซื้ออีกใช่ปะ
เอามีนก็ซื้อปะแพงกว่าอีกต่างหาก
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาจริงๆ
เขาเรียกว่าสีซอให้ควายฟังค่ะแม่
ดูกันไป ประคับประคองกันไป
เอามีนก็ซื้อปะ
ตามภาษาลิ้นกับฟัน
แล้วทำไมอ่ะหมวกกันน็อกทำไมมีหลายอันเลยอ่ะ
แม่ ขึ้นข้างบนกันเถอะค่ะ
แล้วทำไมอ่ะหมวกกันน็อกทำไมมีหลายอันเลยอ่ะ
เปิ้ลหนวกหูไอ้สองตัวนี้จะตายแล้ว
โหพูดแบบนี้ได้ไงปอหมวกกันน็อกครั้งที่แล้วยังไม่ได้ว่าเลยนะ
หมวกกันน็อกอะไรอีกอ่ะ
ซื้อมันทำไมตั้งหลายใบหัวก็มีอันเดียวเนี่ย
ก็มันต้องใช้ไงทีลิปสติกเธอล่ะ
อ่ะก็ลิปสติกก็ต้องใช้เหมือนกัน
สี่ห้ามีปากแล้วใช้ทำไมเยอะแยะ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ